สบายดีทุกคนพาทุกคนมาอย่างหลอบๆฟาร์มเนาะ จะเบิ่งงัว เบิ่งซ้ายกันงัวมันนำข่อยพี่น้องเฮาย่างไปมันก็ย่างนำกดเฮามาเวลาเฮาย่างเข้าไปไกลมันมันก็หนีเฮา แต่ว่าเห็นเบิ่งติมันจ้องเฮาแบบคือสิกินเฮานี่แต่มันก็ย่างนำกดได้พี่น้องนี่มันย่างมาแล้ว มันย่างมาแล้ว <laughs> มันมักย่างนำกดพี่น้องเวลาเฮาย่างเข้าไปไกลมันมันก็หนีเฮาซ้ำเห็นบ่ มันมีอันโตโซนโซนหลอกหลอกหลอกหนึ่งตัว ข่อย เนี่ยมันแลนมานะ มันแลนมานะมันแลนมานะมันแลนมานะ แฟนก็ว่าจะไปไก่มันหลายเสียดิเมื่อวานมันเห็นเห่าขนาดแบบว่าเห่าถือกระสอบกระสอบยังมันมันแล่นมาหาเห่าเลยมึงกินไปแต่ใหญ่มันแล่นมาคนมันแล่นมาแล้ว <laughs> คนละญาติมันซ้ำ แล้วที่ว่าเห่าสิญาติมันสิญาติเห่าเลยบ่เห่าจะสิญาติมันโตบักใหญ่มันมาเลยมันยาน้ำก้นเห่าพี่น้องแต่มันยาให้ซะ แม่ มันยาน้ำก้น เด้อทุกคนขอสิลองขอสิลองเขาไปไก่มันมันสิยากับข่อยเนาะ Why? Why you follow me? Huh? Why? เด้อพี่น้องข่อยลองสิยางเขาไปหามันมันเสียใจแล้วข่อย มันยังสิยางเขาหาข่อยอยู่บ่ มันเสียใจได้ มันถอยพี่น้องมันถอย <laughs> มันถอยก่อนเลยเฮ้ มันถอยไปเวลาให้ยางไปแล้วมันแลน้ำกลนเฮาบัดนี้เวลาให้ยางเขาไปหามันแล้วมันหนีมันนี่นะ เออพุ่น มันไปแล้วพี่น้องเอ้ยมันไปแล้ว ลองลองยางกลับมันสิยางกลับมันข่อยวะ ขอสิปินหนานี้นะขอสิยางนี้
I sell these ones as well.
What?
I sell these as well this month.
ว้าว นี่ทุกคนอันนี้เป็น กรงที่กระเจ้าใส่ เอาหญ้ามาใส่ในนี้นี่ให้มัน แล้วมันก็สิมากินในนี้
That's silage.
ภาษาอังกฤษเขาเอ่นว่าชายเลยแต่ภาษาบ้านเขาเอ่นว่าหญ้า
We harvest it
หญ้าแห้ง
in the summer. We cut it.
เออเขาจะตัดไว้ ตอน
We cut this field in the, in all in.
ซัมเมอร์
We cut this field in June, July,
อ่า
and then that's it.
อ่าเขาจะตัดมันเหมือนตอนเดือน เดือนหกเดือนเจ็ดเขาตัดเหมือนเขาจะก่อก่อก่อนก็แพ็คแพ็คแพ็คประเมียน
And then
หอนยาม ยามหนาหนาวเขาจะเอามาให้มันกิน
then then we feed we feed them all the way until April.
ให้มันกิน ช่วงเดือน
Thing.
เดือนเก้าเดือนสิบเนี่ยทุกคนจะไปหอน เดือนสี่ผุนทุกคนจังไหนเอามันออกให้มันบดยามหนาวก็จะอะไรเอามันออก อันนี้เฮาจะเอาออกเดือนนี้เนาะทุกคนเฮาจะไปขายเดือนนี้ โตซุ่มนี้มีประมาณสิบปลายโตแล้วก็จะไปออกตัวนั้นตัวนั้นประมาณแปดเก้าโตเลย เพราะว่ามันจะบ่พอเห่าเห่าเห่าที่ว่าเฮาสามารถกักมันเหม็นในยามหนาหนาวหั้นนะ เห่ามันมันหับได้นะจะประมาณ บ่ฮอดร้อยโตแล้วมันหับได้นะเห่าตัวนั้นนะ โอ้มึงแม่วันตอมมันพี่น้องเอ้ยแต่อีตัวมัน ตอมหูตอมตามันพี่น้อง แต่ว่าไปเบิ่งกันทุกคนว่าฮอดยามขายว่าจะไปเบิ่งว่าราคามันเขาขายโตเท่าใดเนาะมันสิคือบ้านเฮาอยู่บ่เนาะว่ามันขายถูกหรือขายแพงข้อยก็ยังบ่ฮู้กันทุกคน คืออยู่บ้านเฮาเนาะงัวบ้านเฮาเป็นงัวหลานงัวหยังบ้านเฮาก็ขายอยู่ที่โตนึงก็สี่ล้านห้าล้านเนาะห้าล้านกีบหกล้านกีบเจ็ดล้านกีบเนาะอิงตามเนาะแต่มาเบิ่งว่าบ้านเขามันสิขายเท่าใดเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกัน แต่บ่แม่นยามนี้ดอกเอาไว้น่าจะเป็นท้ายเดือนนี้เนาะเดี๋ยวไปขายถ้าข่อยได้ไปนำข้อยก็สิเอาไปให้ทุกคนเบิ่งอัดคลิปวิดีโอให้ทุกคนเบิ่งว่าเขาเจ้าขายกันในราคาเท่าใดเนาะวิธีการขายเขาขายแนวใดเนาะไปเบิ่งนำกันทุกคนแต่ว่าบ่แม่นคลิปนี้ทุกคนไว้คลิปหน้าทุกคนน่าจะเป็นทางทุกคนหันเห็นบ่รถแล่นแล้วก็ข้ามทางไปฝั่งนั้นก็จะแม่นดินของพ่อแม่แฟนคือกันพี่น้อง ดินนี่ก็คือกว้างแฮงพี่น้องหญ้าเขียวแฮงพี่น้องเอ้ย
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆเนาะเนื้อที่ทั้งหมดก็ประมาณสามร้อยปลายเอเกอร์เนี่ยทุกคน เพราะว่าล็อกหนึ่งก็ประมาณสองเฮกตาร์นี่แหละ แล้วแต่ละล็อกเราก็จะใส่งัวใส่แกะเนาะล็อกหนึ่งแล้วก็ใส่คืองัวแล้วก็ใส่ล็อกหนึ่งสิบปลายโตเนาะคือแกะแล้วก็ใส่ล็อกหนึ่งสามสี่สิบโตนี่แหละทุกคนสำหรับใครที่เบิ่งคลิปนี้ก็ขอขอบใจหลายๆเนาะฝากทุกคนช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าทุกคน ฝากติดตามวิถีชีวิตของชนบทอังกฤษแด่ว่าสิเป็นแนวใดเนาะวิถีชีวิตแบบบ้านๆทุกคนแบบบ้านนอกบ้านนอกกันจะเป็นแบบนี้เลยจ้าทุก